อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับที่ดินสปก.ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สามสิบหก ล้านไร่ แล้วก็มีอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านไร่ทั่วประเทศ นะครับที่ถือครองโดยประชาชนประมาณหนึ่งล้านหกแสนคนในขณะนี้ที่ครอบครองกันอยู่ นะครับส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่ก็อยากได้เป็นโฉนดนะครับ จะเป็นโฉนดที่ดิน คำว่าโฉนดก็คืออยากได้โฉนดนสสี่จ ของกรมที่ดินแต่ว่าที่สปก.เนี่ยเป็นที่ของรัฐ เป็นที่ของป่าไม้เป็นที่ของหน่วยงานของรัฐที่ยกให้สปก.สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมไปจัดสรรให้กับ ประชาชนที่เป็นเกษตรกร ได้อยู่อาศัยและทำกินเพื่อเกษตรกรรมเป็นหลัก ซึ่งก่อนที่เวลาต่อมาจะมีการปรับแก้ให้สามารถทำโน่นนี่นั่นได้เพิ่มเติม ตามวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับแล้วก็มีเสียงเรียกร้องที่จะให้สปก.เป็นโฉนดแต่มันไม่สามารถจะเป็นโฉนดตามกฎหมายที่ดินของกระทรวงมหาดไทยได้ รัฐบาลชุดนี้นะครับโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็เป็นหัวเรือสำคัญในการที่จะผลักดันให้สปก.เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม แล้วก็มีการ ยกร่างแก้ไข นะครับคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมลงนามฉบับใหม่โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมาก็มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา และ วันที่ เก้า ตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับระเบียบใหม่ของคปก.ก็คือคณะกรรมการนโยบายที่ดินเพื่อปฏิรูปที่ดินนะครับนี่แหละครับ ก็ได้มีผลบังคับใช้นะครับซึ่งเนื้อหาสาระของ ระเบียบใหม่ที่ออกมาที่ประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็มีการเผยแพร่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการคัดเลือกและจัดที่ดินให้แก่เกษตรกร การโอนหรือตกทอดทางมรดกสิทธิการเช่าหรือเช่าซื้อและการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกรผู้ได้รับที่ดิน นะครับ ซึ่ง ระเบียบดังกล่าวนี้นะครับมีผลตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ระเบียบฉบับนี้ได้มีการเพิ่มบทนิยามคำว่าโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตร โฉนดที่ดินโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับและให้เกษตรกรที่ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดิน ในเขตปฏิรูปที่ดินมาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ห้า ปีสามารถนำเอกสารที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ของตนเองไปยื่นขอเปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรได้ ถ้าท่านได้รับแจกที่ดินสปก.มาแล้วไม่น้อยกว่าห้าปี นะครับก็ไปขึ้นทะเบียนทะเบียนเพื่อเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้นะครับอันนี้ตามเงื่อนไขนะครับโดยสปก.จะต้องพิจารณาดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเก้าสิบวันและหากไม่อาจดำเนินการให้แล้วเสร็จได้ก็จะมีการขยายเวลาครั้งละไม่เกินสามสิบวัน พร้อมกันนั้นให้เกษตรกรผู้ที่ได้รับที่ดินตามโฉนดเพื่อการเกษตรมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปีถ้าได้รับมาแล้วได้รับโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปีอาจยื่นคำขอสละสิทธิ์ของตนทั้งหมดหรือแต่บางส่วน นะครับต่อสปก.จังหวัดเพื่อให้เกษตรกรอื่นเป็นผู้ได้รับการพิจารณาจัดที่ดินแทนที่ นะครับแต่ต้องได้รับการยินยอมจากสปก.ซึ่งถ้าเรามอบแบบตกทอดเนี่ยอันนี้มันก็มอบได้อยู่แล้วแต่ถ้าเราจะให้คนอื่นสมมุติผมเนี่ยจะยกให้เพื่อนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย นะครับ ซึ่งที่ผ่านมามันทำไม่ได้แต่โดยระเบียบใหม่นี้ได้แต่ต้องได้รับความเห็นชอบจากสปก.ไม่สามารถยกกันได้โอนกันได้ โดยอัตโนมัตินะครับต้องได้รับความเห็นชอบ ทีนี้ระเบียบดังกล่าวนี้ยังได้กำหนดให้ยกเลิกการกำหนดระยะเวลาที่ให้ทายาทเกษตรกรซึ่งถึงแก่ความตายไปยื่นคำขอรับการตกทอดทางมรดกสิทธิการเช่าหรือสิทธิการเช่าพร้อมทั้งกำหนดลำดับทายาทของเกษตรกรซึ่งถึงแก่ความตายที่มีสิทธิ์ได้รับการตกทอดทางมรดกสิทธิการเช่าหรือสิทธิการเช่าซื้อที่ดินสปก.ในกรณีที่มีทายาทเกินกว่าหนึ่งรายและเป็นกรณีที่ไม่อาจตกลงกันได้ในระหว่างทายาท อันนี้ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่า พ่อแม่ นะครับเสียชีวิตไปแล้วทายาทตกลงกันไม่ได้หรือพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ถ้าพ่อแม่มีชีวิตอยู่เขายกให้ใครก็ได้คนนั้น แต่ถ้าเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยทายาทตกลงกันไม่ได้เนี่ยอันนี้สปก.ก็จะจัดการตามระเบียบเป็นอำนาจของสปก.ที่จะดำเนินการอันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทขัดแย้งกันในบรรดาหมู่ทายาทด้วย ซึ่งที่ผ่านมาเขาก็ทำอยู่เป็นการแก้ไขปัญหาแล้วสำคัญก็คือว่าคนที่จะได้รับ ที่ดินสปก.รับโอนรับมรดกสิทธิ์การเช่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องเป็นเกษตรกร ต้องเป็นเกษตรกร ถ้าไม่เป็นเนี่ยอันนี้รับไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ระเบียบนี้นะครับยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่เข้าทำประโยชน์ในที่ดินสปก.ได้จัดให้แก่เกษตรกรแล้วเนี่ยโดยไม่ได้รับอนุญาตและเป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขตามที่กฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกำหนดไว้ก่อนวันที่ระเบียบนี้มีผลบังคับใช้ ให้มาดำเนินการแจ้งการครอบครองที่ดินกับสปก.จังหวัดภายในสองปีนับแต่วันที่ระเบียบนี้มีผลบังคับใช้เพื่อรับสิทธิโดยการเช่าที่ดินตามที่กำหนดในระเบียบนี้ส่วนหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขในการขอรับสิทธิโดยการเช่าให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการประกาศกำหนดครับหมายความว่าไงครับ ก็หมายความว่าที่ดินสปก.จำนวนไม่น้อยในขณะนี้ นะครับ ได้ถูกขาย ถูกขายไปให้เกษตรกรด้วยกัน ได้ถูกขายให้กับนายทุน ได้ถูกขายกับบุคคลภายนอก นะครับถูกขายไปแล้วเขาครอบครองทำประโยชน์เป็นเกษตรกรอยู่ปลูกบ้านอยู่ นะครับหรือนายทุนอาจจะไปสร้างรีสอร์ทอยู่ก็แล้วแต่ นะครับเพราะงั้นระเบียบนี้นะเปิดช่องเลยครับว่า ถ้า มี นะครับเกษตรกรนะครับหรือว่ามีใครที่ครอบครองที่ดินอยู่เนี่ยให้ไปแจ้งกับสปก.ภายในสองปี นะครับแต่คุณจะไม่ได้รับสิทธิ์เหมือนอย่างที่ได้รับแจกจากสปก.นะ แต่คุณจะได้รับสิทธิ์ในการ เช่า เพราะฉะนั้นคนที่ไปซื้อที่สปก.เข้ามาแล้วครอบครองอยู่ตรงนี้ใจเต้นกันหมดเลยเพราะว่าเขาประกาศเรื่องนี้ครับ ก็คิดว่าตัวเองจะต้องถูกยึดเพราะว่าจ่ายไปไปซื้อเข้ามาไงครับ ไปซื้อที่สปก.มาหรือคนขายไปแล้วอันนี้ไปซื้อมาครอบครองอยู่ ทีนี้พอเขาออกระเบียบใหม่จะต้องถูกยึดคืน ก็ว้าวุ่นเลย ทีนี้ถ้าดูตามประกาศตรงนี้ก็คือว่าเขาเปิดช่องว่าให้ไปแจ้งกับสปก.เพื่อ ขอเช่าที่สปก.แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณจะได้รับอนุญาตให้เป็นผู้เช่าหรือไม่ อันนี้ก็ต้องดูประกาศที่คณะกรรมการสปก.เขากำหนดอีกทีหนึ่ง นะครับซึ่งผมก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่า ถ้าผู้ที่ไปซื้อที่สปก.ชาวบ้านมานั่นน่ะและมาทำรีสอร์ทหรือเป็นนายทุนอันนี้อย่างไรก็ไม่ได้ นะครับแต่ว่าถ้าคนที่ไปซื้อที่สปก.เข้ามาสมมติผมได้รับแจกสปก.มาแล้วผมแบ่งขายให้เพื่อนบ้านซึ่งเขาไม่มีที่ปลูกบ้านก็ดีทำการเกษตรก็ดีเพราะผมได้มาห้าสิบไร่ไปให้เพื่อนบ้านสักห้าไร่สิบไร่แล้วแต่แล้วเขาก็เป็นเกษตรกรเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลยก็มีอาชีพเป็นเกษตรกรจริงๆเนี่ย นะครับแต่ว่าครอบครองโดยไม่ชอบเพราะเขาไม่มีสิทธิ์แต่ผมขายให้เขาหรือยกให้เขา อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ให้ไปแจ้งสปก.ภายในสองปีคุณอาจจะได้สิทธิ์ในการเช่าที่ดิน ตรงนี้ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปไม่ต้องว้าวุ่น ได้รับการดูแลแต่ถ้าเป็นนายทุน และไปเช่าที่สปก.หรือไปซื้อที่สปก.เข้ามาหรือรับจำนองที่สปก.และครับครอบครองอยู่อันนี้ผมแน่ใจว่าคุณจะไม่ได้รับสิทธินั้นนะครับ แล้วก็เว็บไซต์สปก.ก็เผยแพร่ระเบียบ ของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมว่าด้วยการให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรผู้ที่ได้รับที่ดินจากการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเกี่ยวกับการเข้าทำประโยชน์ในที่ดิน ซึ่งระเบียบนี้ได้ปรับปรุงแนวทางการ ให้เกษตรกรที่ได้รับที่ดินสปก.เข้าทำประโยชน์ในที่ดิน นะครับโดยระบุว่าเกษตรกรหรือสถาบันเกษตรกรผู้ได้รับมอบที่ดินให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินมีหน้าที่ปฏิบัติดังต่อไปนี้ครับ พอคุณได้ที่สปก.แล้วเนี่ย นะครับคุณได้โฉนดไปแล้วเนี่ยคุณจะต้องปฏิบัติดังต่อไปนี้หนึ่งต้องทำประโยชน์ในที่ดินด้วยตนเองเต็มความสามารถและไม่นำที่ดินนั้นทั้งหมดหรือบางส่วนไปให้บุคคลอื่นไม่ว่าจะโดยการขายให้ให้เช่าหรือเข้าทำประโยชน์หรือโดยพฤติกรรมใดๆที่แสดงให้เห็นในลักษณะนั้นเว้นแต่ได้รับความยินยอมจากสปก.ทั้งนี้ไม่รวมถึงการโอนให้เป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมว่าโดยหลักเกณฑ์และวิธีการและเงื่อนไขในการคัดเลือกและจัดที่ดินให้แก่เกษตรกรการโอนหรือตกทอดทางมรดกสิทธิการเช่าหรือเช่าซื้อและการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกรผู้ได้รับที่ดินนะครับ ห้ามมิให้ผู้ได้รับโฉนดเพื่อการเกษตรเปลี่ยนมือสละสิทธิ์หรือกระทำการอื่นใดเพื่อให้บุคคลอื่นได้รับสิทธิ์ในโฉนดเพื่อการเกษตรแทนตนภายในสองปีถ้าได้มาแล้วผมได้โฉนดที่ดินเพื่อเกษตรภายในสองปีแล้วเนี่ยผมจะให้คนอื่นบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่ทายาทตามมรดกสิทธิ์นี่อันนี้ทำได้ แต่ต้องได้รับความเห็นชอบจากสปก.นะครับ ยินยอมทำสัญญาเช่าหรือสัญญาเช่าซื้อหรือสัญญาจัดให้ โดยมีค่าชดเชยและต้องปฏิบัติตามสัญญาดังกล่าวไม่เปลี่ยนแปลงสภาพที่ดินจนเป็นเหตุให้ที่ดินเสื่อมสภาพความเหมาะสมแก่การประกอบเกษตรกรรม ต้องไม่ขุดบ่อเพื่อการเกษตรกรรมเกินร้อยละห้าของเนื้อที่ที่ได้รับมอบครับ ได้รับที่ดินไปสิบไร่ไปขุดบ่อเสียแปดไร่ห้าไร่อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะครับต้องไม่เกินร้อยละห้าของเนื้อที่ที่ได้รับมอบครับ ไม่ปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างใดๆเว้นแต่การปลูกสร้างตามสมควรสำหรับโรงเรือนที่อยู่อาศัยยุ้งฉางหรือสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่ใช้ประโยชน์เพื่อเกษตรกร นะครับ ดูแลรักษาหมุดหลักฐานของสปก.และหลักเขตที่ดินในที่ดินที่ได้รับมอบมิให้เกิดชำรุดเสียหายหรือเคลื่อนย้ายไปจากตำแหน่งเดิม นะครับไม่กระทำการใดๆในลักษณะที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่สิ่งก่อสร้างในโครงการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมทำประโยชน์ในที่ดินของเกษตรกรอื่นและสภาพแวดล้อม ปฏิบัติตามมติของคณะกรรมการ นะครับแล้วก็ปฏิบัติตามสัญญากู้ยืมที่ทำกับสปก.และปฏิบัติตามพันธกรณีนะครับที่กำหนดไว้อันนี้ก็แจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบว่าถ้าได้รับมาแล้วจะต้องทำประโยชน์เต็มพื้นที่เต็มศักยภาพห้ามไปทำหนึ่ง สอง สาม สี่ตามที่ระเบียบเขาประกาศเอาไว้ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับ